กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับตาเลี้ยงงัวอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม ตาเลี้ยงงัวของเฮานี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ FC ตาเลี้ยงวัวหรือว่าคุณพ่อเลี้ยงงัวก็ได้ครับ FC เนาะ งวดที่ผ่านมานี่บ่ได้มาติดตามไปฝาก FC ครับเพราะว่าเพิ่นบ่ฝันครับ บ่ฝันครับก็เลยบ่ได้เลขไปให้ FC ครับแต่ก่อนๆนี่ก็เข้ามา3-4งวดซ้อนล่ะครับ FC เนาะ วันที่16กุมภาพันธ์พศ2567นี่ฝันล่ะครับ FC ฝันแล้วฝันดีแห้งครับ ผู้เฒ่าผ้ายามครับท่านผู้ชมเนาะผู้เฒ่าผ้ายามผู้บาล่ะครับยามเหลืองๆล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาเลขให้3ตัวครับ สิเป็นเด็ดๆตัวใดครับคุณตาเลี้ยงงัวนั่งทาอยู่ข้างบ้านครับนั่งทาอยู่ในบ้านครับ FC เนาะ แต่บ่าวแอมโลทงนี่ขอแจ้งข่าวจักหน่อยครับแจ้งข่าวให้ FC ทราบจักหน่อยครับบ่าวแอมโลทงนี่ ถูกมิจฉาชีพครับท่านผู้ชมเนาะมิจฉาชีพครับท่านผู้ชม แฮกข้อมูลทางเพจไปครับท่านผู้ชมเนาะถูกแฮกข้อมูลทางเพจไปเบิดซุอย่างครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมเราทงก็เลยสร้างเพจขึ้นมาใหม่ครับเป็นเพจจริงบ่าวแอมเราทุ่งครับบ่าวแอมเราทุ่งเพจจริงครับ FC เนาะบ่าวแอมเราทุ่งเพจจริงให้ FC เข้าไปกดติดตามไปเบิ่งข้อมูลตัวเลขหรือว่าข่าวสารต่างๆครับที่บ่าวแอมเราทุ่งได้อัปเดตมาใหม่ครับท่านผู้ชมเนาะและก็ช่องทาง YouTube ของบ่าวแอมเราทุ่งก็ยังอยู่คือเก่าครับท่านผู้ชมเนาะเพียงแต่ว่าเพจถูกแฮกเพจถูกแฮกนั่นเป็น บ่าวแอมเราทุ่งครับบาดนี้บ่าวแอมเราทุ่งสร้างขึ้นมาใหม่นี่เป็น บ่าวแอมเพจจริงครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทุ่งเพจจริงครับ ตาเลี้ยงงัวนางทาอยู่ในบ้านครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเลข3ตัวตรงๆเด็ดๆครับงวดนี้ แนวทางวันที่16นี้เนาะครับเนาะไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ครับผัมเนาะ
บ
FC คุณพ่อเลี้ยงงัวหรือว่าคุณตาเลี้ยงงัวครับท่านผู้ชมเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ เป็นผู้ที่ฝันแม่นงวดว่างหันบ่ได้มาตามครับ FC เนาะเลขคุณตานี่เข้ามาหลายงวดครับแต่งวดว่างหันบ่ฝันว่าซั่นเนาะครับเนาะ บ่ได้ฝันครับ
แม่
งวดนี้ฝันติบ่ครับ
ฝันอยู่ว่าแบบ
ฝันแนวใดครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
หวดฝันว่าเลยไปฟังลำ
คุณพ่อเลี้ยงงัว ไปฟังลำ
ไปเอาบุญนั่นนะ
ครับผม
กดว่าว่างไกลๆมันมีบุญนั่นนะ
ครับ
ก็เลยไปผู้เดียวนี่ล่ะ
ครับ
ไปผู้เดียววันก็เลยพอดีย่างไปเอาจนเมื่อยละ ย่างไปย่างไปย่างไปก็เลยไปนั่งเศร้าเมื่อยอยู่
ครับ
เศร้าเมื่อยอยู่ห้องใหม่มันบ่ฮอดบ้านเขาอ่ะนะ
ครับผม
บ้านนี้มีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
ครับ
ย่างมานั่งเศร้าอยู่ห้องใหม่นะ
ครับผม
บ้านนี้เราก็เลยได้ย่างเข้ามาห่มพ่อใหญ่ เจ้าสิไปไสทั้งตาถาม
ครับผม
สิไปฟังลำว่าซั่นละว่านะ
โอ้ครับผม
ห่วย ข้อยก็สิไปฟังลำคือกันได้พ่อใหญ่โตเลยว่านะ
ครับ
เกิดได้นั่งคุยกันอยู่ มีพี่น้องอยู่บ่อยู่หั่นตัวได้ว่านะคุยกับพ่อใหญ่นั่นละ
ครับผม
เออ มีอยู่ว่าซั่น อยู่หั่นบ้านที่เขาเอาบุญนั่นละ
ครับ
เขาได้เลขเจ้าพ่อใหญ่หลานข่อยเราว่า
อืม
ความฝันได้นี่
ครับเขาได้เลขบ่ครับ
เออเราว่าเขาได้เลขตัวเขาถือเลขตัว
เขาถูกเลขเอาหมอลำมาบ่ครับหรือจั่งใดนี่
บ่แม่นหลานข่อยมันถือเลข
ครับ ครับ
เราว่า
ครับผม
ข่อยก็สิไปเฮือนมันหั่นละเราเลยว่านะ
ครับผม
บ้านนี้ก็เลยว่าเอ้า ที่นี่เขาบ่ได้บอกเจ้าบอกพ่อใหญ่
ครับ
ทั้งพ่อใหญ่นั่นว่านะ
ครับผม
เราก็เลยว่าเขานั่นบอกอยู่ก็จักมันสิแม่นบ่แม่นพ่อใหญ่ก็บ่ได้ใส่ใจดอก
ครับผม
ตัวไหนล่ะทั้งพ่อใหญ่ว่า
ครับ
714เราว่า
714
714 คุยกันสองคนนั่น
อืม คุยกันสองคน
คุยกันสองคนบ่ทันฮอดฟังลำซ้ำ
ครับ
บาดเทื่อนี่ พ่อใหญ่นั่นได้ว่า เขาถือหลายเลย
ครับ
พ่อใหญ่บ่ได้ถือนำเขา
ครับ
บ่เราว่า
ครับผม
เขาบอกข่อย714ว่าสั่นชุดนี่
ครับผมให้ซื้อเอาโลดบ่ <chuckles> ครับผม
ข่อยเลย บาดนี้พ่อใหญ่ก็ได้คิดว่า กูสิถือเลขอยู่บ่คือว่าได้จื้อเอา
อืม ครับ
เสลิดบุบขึ้นเลย บ่ทันได้ไปฮอดหมอลำจังได๋
โอ้ครับผมครับผม
เท่านี้แล้วความฝัน
ผู้เฒ่านั้นรู้จักกันบ่ครับบัดนี้
บ่ฮู้จักเว้ย
บ่รู้จักกันเนาะ
บ่ฮู้จักแต่ว่าเราพายามเลย
อืมพายาม
พายามของครูบานะสีแดงๆนะสีเหลืองๆนั่นนะ
โอ้ สีเหลืองๆเนาะครับเนาะ
ยามเก่าๆดอกเราพายมา
ครับเลขสองตัวเพิ่นได้บอกบ่ครับ
บ่เพิ่นบ่ว่าจังได
บ่ได้ว่าจั่งใด
บ่
เอาครับก็ตัดเลนครับ7117 7447ครับท่านผู้ชมหรือว่าตรงๆกับ714เนาะคุณตาเลี้ยงงัวคุณพ่อเลี้ยงงัวของเราครับ
ครับ
เข้ามาหลายงวดถูกมาหลายงวดครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็บ่พลาดบ่มีผีมาบอกบ่ครับนี่
บ่มีผีมาบอก
อันนี้ผู้เฒ่าผู้นี้พายามนี่เป็นผีหรือเป็นคนกาว่าครับนี่
เป็นคนแต่ว่าก็
เป็นคน
เป็นคนตัวเนาะเฮาในความฝันเนาะจักสิเป็นคนเป็นผีบ่ใหญ่ก็บ่จัก
ครับผม ครับ
แต่ว่าก็คุยกันคือคนนี่ล่ะเว้าง่าย
ครับ อืม
ๆคุยกันเว้ากันไปตามภาษาคนพ้อกันนะ
ครับผม ครับพายามสีเหลืองมาเลย
สีเหลืองมาเด้อถามว่าพ่อใหญ่สิไปไสไปฟังลำแล้วว่าไปเอาบุญแล้วว่า
อืม อืมครับผู้เฒ่าบ่ครับ
ผู้เฒ่า
ครับผม
เฒ่าก็หัวบ่ทันหงอกทันแซมแล้วก็เฒ่าอยู่นะ
ครับผมครับผม
ก็เลยหูเมื่อกันเลยหมอลำก็บ่ได้ไปฟังเลยจังว่า
ครับ ครับผมเอาก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2567ครับ FC เนาะขอให้มีโชคใหญ่กับตาเลี้ยงงัวครับ ครับผมก็แจ้งข่าว FC นำจักหน่อยครับเนาะ มีมิจฉาชีพครับท่านผู้ชม แฮ็กเอาช่องเพจของบ่าวแอมเราทงไปครับ แฮ็กเอาข้อมูลไปเบิดทุกอย่างเนาะครับเนาะเป็นเพจปลอมครับท่านผู้ชมให้เขามาติดตามบ่าวแอมเราทงทางช่อง YouTube ครับแล้วก็เพจจริงบ่าวแอมเราทุ่งครับท่านผู้ชม นี่ล่ะ ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับคุณตาเลี้ยงวัวคุณพ่อเลี้ยงวัวขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณตาเลี้ยงวัวขอบคุณค่ะ
ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขไว้ซื้อลอตเตอรี่ครับ ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของคุณตาเลี้ยงวัวครับท่านผู้ชมเลข3ตัวครับ714นั่นถูกแล้วว่าซั่นครับ คันทาไก่คันทักในห้องทักนี่มักจะมีโชคล่ะครับ FC เนาะ ถูกแล้วละเลขตัวนี้ว่าซั่นครับ FC 7น่านมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม714 714กระตัดเลนอยู่ในนี้ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ น่าน3ตัวตรงว่าซั่นครับ FC 3ตัวตรงโลดว่าซั่นครับ <laughs> เนาะครับเนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมละทงนะไม่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมละทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมนั่นถึกแล้วถึกแล้วเขาจังๆครับ บ่าวแอมละทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ